มาต่อกันก่อนเที่ยงนะครับ ก่อนเที่ยงวันนี้นะครับ วันอาทิตย์ก่อนผมก็ทำรถเพื่อนไปคันมิซูแอททาร์นะครับเนาะวันนี้นะครับรถเพื่อนเหมือนกันนะครับ Vios ศูนย์สามนะครับรุ่นเดียวกับของผมนะครับรุ่นเดียวของผม แต่ผมเป็นศูนย์หกนะครับเนาะ คันนี้นะครับลูกค้าแจ้งว่าแอร์ไม่เย็นนะครับแอร์ไม่เย็นนะครับเติมน้ำยาบ่อยแล้วผมผมเนี่ยเป็นคนเติมเติมให้บ่อยด้วยนะครับสภาพตู้ครับถอดออกมาแล้ว นะครับสภาพนี้เลยนะครับนี่ คันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาดูของเสียอย่างแรกนะครับตู้นะครับตู้น่าจะรั่วแน่นอนละไม่ต้องล้างนะครับ ภายในก็ประมาณนี้นะครับภายในเดี๋ยวให้ดูตรงนี้ก่อนนะครับเหมือนเดิมครับ ช่องลมนอกเข้าช่องหนูเข้าช่องแมงสาบเข้านะครับ มีใบไม้ด้วยนะครับเนี่ยเห็นไหม มีใบไม้ด้วยคันนี้ก็เหมือนเดิมนะเดี๋ยวผมจะตัดเลเซอร์ปิดให้นะครับปิดไปเลยนะครับไม่ต้องให้มันเข้า ถ้าผมประกอบไปแล้วมันเข้าอีกก็เดี๋ยวเป็นเรื่องอีกนะครับ อันนี้คืออย่างแรกนะครับอย่างที่สองก็คือตู้นะครับตู้วาล์วนะครับที่รั่วเนาะ ตู้วาล์วนะครับ อย่างที่สามนะครับอย่างที่สาม แผงนะครับ แผง เดี๋ยวต้องถอดออกมาดูก่อนว่ามันดำไหมข้างในนะครับถ้าข้างถ้าข้างในมันดำนะครับ การสึกหรอของคอมแอร์มันเริ่มออกเนาะ สารเทฟลอนที่มันเคลือบลูกสูบคอมแอร์มันหลุดลอดออกมามันก็ทำให้ข้างในแผงมันดำเดี๋ยวผมถอดมาดูก่อน รถอายุมันแต่ศูนย์สามแล้วนะครับอายุมันเยอะต้องถอดมาดูนะครับว่ามันจะ ถ้าข้างในมันดำนะครับต้องเปลี่ยนเนาะต้องเปลี่ยนแผงอีกลูกนึงนะครับ รายละเอียดคร่าวๆตอนเช้าก่อนไปซื้ออะไรก็จะประมาณนี้นะครับส่วนพัดลมนะครับเดี๋ยวล้างเอาแล้วกันเนาะ ขี้ฝุ่นเพียบนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับรถคันนี้มันไม่มีกรองแอร์นะครับเนี่ย มันไม่มีกรองแอร์เดี๋ยวจะ กรีดทิ้งแล้วก็เอากรองแอร์ใส่ให้ด้วยนะครับรถจะได้สะอาดขึ้นนะครับเพราะว่ามันไม่มีกรองแอร์แหละนะครับมันเลยเป็นสภาพนี้นะครับทั้งเศษใบไม้เศษฝุ่นอะไรต่างๆนะครับประมาณนี้ครับผม หลังจากกลับมาจากในเมืองนะครับตอนนี้ก็ซื้ออะไรมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมารีวิวอะไรกันหน่อยนะครับ ตู้นะครับตู้ต่างๆนี่ก็ล้างไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ล้างไว้แล้วนะครับ ล้างไว้เรียบร้อยแล้ว นะครับ ต่อมา คอยเย็นนะครับเป็นคูเกียร์นะครับเนาะ ของใหม่เป็นคูเกียร์นะครับ นี่เป็นคูเกียร์ วาล์วฉีดน้ำยาแอร์เป็นของคูเกียร์เดนโซนะครับเนาะคูเกียร์เดนโซนะครับวาล์วฉีดน้ำยาแอร์ ต่อไปนะครับแผงหน้านะครับเป็นของแมนโดนะครับ แมนโดก็เกรดใช้งานทั่วไปครับไปถามราคาแท้มาละ เฉพาะแผงของแท้ หกพัน กว่านะครับยังไม่รวมค่าแรงนะครับราคามันแพงเกินก็เลยเอาแผงเกรดใช้งานทั่วไปมาให้ก็พอละนะครับไม่ต้องอะไรเยอะเนาะจะได้ประหยัดงบประมาณด้วยนะครับ อีกอย่างนะครับที่ ทำมาให้แล้วนะครับแผ่นปิดกันหนูนะครับนี่ แผ่นปิดกันหนูนะครับ ตัดมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวก็อยู่ตรงนี้นะครับนี่ ตรงนี้เดี๋ยวก็ติดกาวสองหน้าไว้นะครับนี่แผ่นปิดกันหนู นะครับแล้วมีอะไรอีกไหม มีอะไรอีกไหมก็ไม่น่ามีอะไรแล้วนะครับ อะไรใหม่ก็จะประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวก็มี อ่ากรองแอร์แล้วก็ถาดกรองแอร์ต้องมีในบ้านแล้วไม่ได้ไปซื้อนะนี่ผมสั่งกรุงเทพเก็บไว้เรียบร้อย ของใหม่ก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวขอเวลาสัก สองสาม ชั่วโมงในการประกอบครับผมเดี๋ยวมาดูแรงดันกับน้ำทิ้งแอร์กันว่าจะลงเยอะหรือเปล่านะครับ
คะแนนนะคะ
หลังจากประกอบเสร็จนะครับเติมน้ำยาแอร์เนาะแรงดันก็ปกตินะครับแต่ตอนเนี้ยพัดลม step สองที่หมุนเร็วอ่ะมันยังตัดอยู่นะครับมันยังไม่ได้หมุน เร็วตอนนี้พัดลมหมุนช้านะครับเรามาดูแรงดันตอนหมุนช้าเนาะ สี่สิบนะครับสี่สิบกับ สองร้อยห้าสิบนะครับแต่ถ้าหมุนเร็วแล้วมันจะลงมาเหลือประมาณสองร้อยนะครับ แรงดันก็ปกติดีครับตอนนี้แผงแอร์เป็นแผงใหม่แล้วนะครับเนี่ย เดี๋ยวอาจจะมองไม่ค่อยเห็นเอาไฟส่องหน่อยนี่ครับแผงแผงใหม่นะครับแผงใหม่การระบายความร้อนมันดีกว่านะครับเหมือนเดิมครับเราจะดูน้ำทิ้งแอร์กันหน่อยนะครับ จะมองเห็นหรือเปล่า
ไม่
โอ้ทิ้งแล้วครับเต็มพื้นเลยเนี่ยครับ
นี้ ก็หนึ่งจุดสอง
น้ำทิ้งแอร์เปียกเต็มพื้นแล้วนะครับแบบนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับเย็นแน่นอนนะครับ
เปิดไฟ
โอเคครับคันนี้กับ Toyota Vios ศูนย์สาม นะครับเปลี่ยนตู้กับเปลี่ยนแผงนะครับนี่
ยาวแบบนี้
เปลี่ยนตู้กับเปลี่ยนแผงนะครับแอร์ไม่เย็นครับผม
ไม่สะดวกตามความเหมาะสมตัวเราเองก็จะได้ไม่เป็นคนที่ไปหยุดแล้วก็กีดขวางการจราจรเองด้วยนะคะทั้งนี้ต้องคำนึงถึงความเหมาะสมของตัวรถยนต์ ของบ้านเราด้วยแต่ถ้าเพื่อเรานะคะเปิดทางให้กับรถคันอื่นเขาได้เลี้ยวนะคะคุณผู้ฟังบ่อยๆเองเนี่ยให้เป็นเรื่องของน้ำใจให้ยี่สิบคะแนนนะคะแล้วก็ บวกเพิ่มสามสิบนะคะประเมิน